สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวันตรุษจีนนี้ผมก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนที่ติดตามช่องของผมนะครับ ของขวัญที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆก็คือ Social Media Lower Third นั่นเองครับ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานได้ฟรี ให้เพื่อนๆนำลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปมาวางที่เบราว์เซอร์นะครับ เปิดมาก็จะมีไฟล์ให้โหลดแบบนี้ จากนั้นก็มาที่ปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ได้เลย รอแป๊บหนึ่งครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมา แตะดาวน์โหลดอีกครั้ง ดูตรงนี้เพื่อเช็คสถานะดาวน์โหลด เรียบร้อยแล้วก็ให้เราเปิดแอปไฟล์ขึ้นมาครับ ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ ให้เราแตะค้างที่ตัวไฟล์ แล้วก็เลือกเมนูแชร์ แล้วก็เปิดด้วยแอป lumafusion ครับ ไฟล์ก็จะถูกโหลดเข้ามาไว้ที่แอป โดยสร้างเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาให้ใหม่อัตโนมัติ ก็จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่ผมกำหนดค่าต่างๆไว้หมดแล้ว แบบนี้ครับลองเล่นดู ประมาณนี้เลย การนำไปใช้ก็ง่ายๆครับ แค่เพื่อนๆเข้าไปแก้ไขข้อความ ข้อความจะอยู่ที่ layer บนสุดนะครับ ผมกำหนดให้ layer ข้อความเป็นสีเหลือง double tap ที่ layer ข้อความเข้าไปได้เลย สังเกตที่แถบด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีข้อความที่ผมทำเอาไว้ ถ้าอยากจะรู้ว่าข้อความอันไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็แตะสัญลักษณ์รูปดวงตานะครับ ปิดเปิดดูแบบนี้ครับ เฉพาะตัวข้อความนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาตัว Lower Third ของ YouTube ไปใช้ ใช้วิธีมาแตะที่ตัวข้อความที่หน้าโลโก้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ double tap เพื่อพิมพ์ข้อความที่เป็นของเรา ข้อความที่ใส่ก็พยายามให้อยู่ในกรอบที่ผมทำไว้ให้นะครับ หรือถ้าใส่แล้วเกินเนี่ยก็อาจจะต้องทำเป็น2บรรทัดนะครับ ก็ทำได้ด้วยการ Copy ข้อความนี้ขึ้นมาอีก1ชุด ก็เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเข้าไปเปลี่ยนฟอนต์ซ้ำๆ วิธีการ Copy ก็มาที่เมนูด้านบนตรงนี้ครับ แตะเครื่องหมายบวก ข้อความที่ Copy ก็จะแสดงอยู่ด้านล่างสุดตรงนี้ครับ ก็ทำการแก้ไขเหมือนเดิมเลยเรียบร้อยแล้วก็ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลย ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมทำแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับ อาจจะดูไม่เรียบร้อย ทีนี้สมมติว่าเพื่อนๆมีโลโก้ที่จะเอามาใส่แทนเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ มาดูวิธีการเอาโลโก้ของตัวเองที่มีมาใส่แทนอันเดิมที่ผมทำไว้เป็นตัวอย่าง สมมุติผมมีโลโก้ของแอป lumafusion ก็ลากลงมาวางได้เลยครับแบบนี้ แล้วก็ลองแตะเล่นดูครับ จะเห็นว่าตัวโลโก้ขนาดมันไม่เท่ากับของเดิม ก็ให้เพื่อนๆ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ ให้ทำการปรับแก้ขนาดบน keyframe ที่ผมสร้างเอาไว้ ย้ำว่าต้องแก้ไขบน keyframe ที่กำหนดเอาไว้ เพื่อนๆลองดูตามตัวอย่าง อย่าง keyframe จุดที่ 2 นี้ ขนาดมันไม่เท่ากับอันอื่น เพื่อนๆก็มาที่เมนู Size ตรงนี้นะครับ เพื่อปรับขนาดให้เล็กลง พอปรับได้ขนาดที่เราโอเคแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆจำตัวเลขตรงนี้เอาไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาค่าตัวเลขนี้เนี่ยไปใส่ที่ keyframe รองสุดท้าย ตัวเลขที่ได้ก็คือ 6.5 เสร็จแล้วก็ขยับมาที่ keyframe ถัดไปครับ ทำเหมือนเดิมครับ ปรับขนาดให้เท่ากับอันอื่นๆ แล้วก็จำตัวเลขของขนาดเอาไว้หลังจากที่ปรับเสร็จแล้ว เพราะ keyframe ที่อยู่ถัดไปก่อนถึง keyframe รองสุดท้ายเนี่ยก็เอาค่าตัวเลขจากตรงจุดนี้เนี่ยไปใส่ให้เหมือนกัน ค่าที่ได้ก็คือเลข 8 ทำต่อเลยครับใน keyframe ถัดมา มาถึง keyframe รองสุดท้ายนะครับ ก็เอาตัวเลข 6.5 มาใส่ครับ keyframe รองสุดท้ายกับจุดแรกเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เพราะขนาดมันเริ่มที่ 0 เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลย ส่วนโลโก้อันอื่นๆที่ยังอยู่ก็ไม่ต้องสนใจครับ เล่นเพื่อเช็คดูอีกครั้ง ขั้นตอนต่อมาก็ไปที่เมนู Export ได้เลย ตั้งค่าก่อน Export ตรงนี้ก็ตั้งเป็นสูงสุดไปเลยครับ ตรงเมนู Video Codec ตรงนี้เปลี่ยนเป็น HEVC with Transparency คือส่งออกแบบพื้นหลังโปร่งใสนั่นเอง วิธีการนำมาใช้งานง่ายมากครับ ไปที่โปรเจกต์งานของเพื่อนๆเลย แล้วก็ไปนำไฟล์ที่เรา Export เมื่อสักครู่นี้นะครับ ลงมาที่ Timeline ได้เลย ก็จะมีตัว Social Media Lower Third ที่เราจะใช้และไม่ใช้ติดมาด้วย อันไหนที่เราไม่ต้องการก็สามารถเอาออกได้ครับ Double Tap เข้าไปที่หน้าแก้ไขได้เลย ที่เมนู Frame and Fit นะครับ เลือกเมนู Cropping จากนั้นก็ Crop ส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปได้เลยครับ จะย้ายตำแหน่งก็มาที่เมนู Size and Position ตรงนี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ และนี่ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดและการนำมาใช้นะครับของตัว Social Media Lower Third ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อแจกเพื่อนๆในวันตรุษจีนนี้นะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดปุ่มติดตามช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง และในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีเทคนิคอะไรมาฝากเพื่อนๆก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ